มีดีอะไรมั่งถึงราคาถูกลงแสดงว่าเขาตัด option หรือเปล่า
ตรงกันข้าม Toyota เพิ่มฟังก์ชัน เพิ่มออปชัน
อ๋อเหรอ
แล้วก็ที่สำคัญคือเพิ่มแรงม้าด้วย ตำแหน่งของพวงมาลัยลักษณะของพวงมาลัยเนี่ยยังเป็นทรงกลมอยู่นะทำให้รู้สึกว่าเป็นสปอร์ตมากขึ้น คือใหญ่กว่า Corolla Cross sizing มันจะเท่ากับ CRV ซึ่งเป็น D segment เลย
สวัสดีครับเพื่อนๆ Autoinfo Online นะครับวันนี้พบกับแนทอีกครั้งหนึงครับกับ Auto Info Review นะวันนี้ผมจะพาไปรีวิวแล้วก็ preview รถรุ่นใหม่ล่าสุดอยู่ข้างผมแล้ว นี่คือ Toyota bZ4X นะครับเป็นรถไฟฟ้า SUV หนึ่งเดียวของ Toyota กันและคันนี้ครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้ว 2025 หลายๆคนเนี่ยเริ่มเห็นมาแล้วเพราะว่าเปิดตัวในบ้านเรามาครั้งหนึ่งแล้วเนาะตอนนั้นเอามาขายครับในจำนวนจำกัดนะเพียงแค่ 130 คัน ตอนนี้เขาบอกว่าขายแบบ mass แล้วคือใครอยากจะมาซื้อก็มาจองแล้วก็ได้เลย Make in Japan ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ Toyota เขาทำราคามาคร่าวๆแล้วนะก็มี 2 ราคามี1.5 ล้านกับ1.6 ล้านนะครับแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยผมต้องบอกว่าคราวนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมมากับผู้เชี่ยวชาญของบริษัทสื่อสากลเกี่ยวกับรถยนต์เลยนั่นก็คือขอเรียนเชิญพี่หนึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ต้องพาพี่หนึ่งมาช่วยแนะนำรถรุ่นใหม่หน่อยนึงต้องถามว่าพี่หนึ่งเห็นว่า bZ4X เนี่ยเคยมาขายในบ้านเราแล้ว ตอนนั้นนี่เป็นยังไงบ้างความตอบรับดีไหมครับ
ก็ คราวที่แล้วก็มาในรูปแบบของ bZ4X ที่เป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรก มีทางเลือกเดียวตอนนั้นน่ะมาเป็นขับ 4 อย่างเดียว
อ๋อ
รอบนี้มาขับ 2 ด้วย
งั้นแสดงว่า
ขับ 2 ล้อหน้า
ตอนนี้มีทั้งขับเคลื่อน2ล้อหน้าแล้วก็ขับเคลื่อน 4ล้อแล้ว
ใช่เนี่ย ถูกต้อง
แล้วราคาเป็นไงครับ
ตัวเก่าราคา1.8 ล้าน
1,800,000
ใช่
โอ้งั้นแสดงว่ารุ่นใหม่เนี่ย มีดีอะไรมั่งถึงราคาถูกลงแสดงว่าเขาตัด option หรือเปล่า
ตรงกันข้าม Toyota เพิ่มฟังก์ชัน เพิ่มออปชัน
อ๋อเหรอ
แล้วก็ที่สำคัญคือเพิ่มแรงม้าด้วย ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องกำลังของเขานะ
ครับผมเป็นไงครับ
ก็ส่วนที่เปลี่ยนแปลงเลยด้านหน้าเนี่ยมองเห็นได้ชัดเจนเลยว่าตรงจุดที่เป็นเรื่องของตัวระบายลมเนี่ยกว้างกว่าเดิมนะใช่ใช่ช่องระบายลมกว้างกว่าเดิม
ตรงนี้อ๋อ ครับผม
แล้วก็ดีไซน์ด้านข้างเนี่ยถูกบีบให้มันก็เรียกว่าฟิตขึ้นอีกนิดนึงคือขยายออกไป
อ่า ผมสังเกตอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยเขาเปลี่ยนไปด้วยมันเป็นเหมือน Hammerhead ถ้าบ้านเราไฟแบบเนี้ยก็จะอยู่ใน Camry นะ อันนี้มาอยู่ใน bZ4X แล้ว
อ่า
เกผมไปแอบเปิดฝากระโปรงนิดนึงให้คุณผู้ชมดูหน่อยว่าข้างในมันเป็นไงบ้าง เดี๋ยวนะเปิดก่อนปุ๊บ เครื่องยนต์เป็นไงพี่หนึ่ง
ไม่มี
เอาเหรอ
มีแต่มอเตอร์ไฟฟ้า
อ๋อเออใช่ คันนี้มันรถไฟฟ้านะ
ใช่ใช่
คันนี้มีกำลังมากกว่าเดิมไหมครับถ้าเทียบกับรุ่นเก่า
นั่นแหละคือสิ่งที่โตโยต้าเขาปรับปรุงแล้วมอเตอร์มีกำลังรวมเนี่ยถึง252กิโลวัตต์
โอ้343แรงม้า
แรงม้า
โคตรเยอะ อันนี้เฉพาะตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ
เฉพาะตัวขับเคลื่อน4ล้อขณะที่ตัว2ล้อหน้าใหม่เนี่ย ให้กำลังมอเตอร์165กิโลวัตต์
อืมหรือประมาณ224แรงม้า
โอเค
โอ้แต่ว่าเครื่องเขาดูเหมือนเครื่องยนต์เลยนะ อันนี้มันคืออินเวอร์เตอร์เนาะ
มันเต็มเพราะว่าตรงชุดแปลงเลยแหละ
อืมแต่มาคันนี้เป็นรุ่นไหนครับขับเคลื่อนสี่ล้อป่ะ
ตัวรุ่นขับเคลื่อน4ล้อหรือตัว all wheel drive ของเขาอะ
อ๋อ อ่ะไปดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าให้พี่หนึ่งพาชมหน่อยครับอ่ะไปดูด้านข้าง
ก็มาดูต่อกันที่ด้านข้างเนี่ยที่เห็นความชัดเจนในเรื่องของสีเขาปรับเปลี่ยนเป็นสีดำเงาเนี่ยจากดำด้าน
อืม อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
จากเดิมที่เป็นดูเป็นชิ้นพลาสติกธรรมดาเนี่ยที่เป็นดูเหมือนกับเป็นรถต้นแบบตอนนี้ก็
ครับ อ๋อ
จะเป็นสีเงาแล้ว
อืมแล้วก็ล้อใหญ่มากล้ออันนี้มึงไซส์เดิมไหมพี่หนึ่ง
ไซส์ยางเนี่ยยังเป็นไซส์เดิมก็คือไซส์ยางและล้อก็เป็นไซส์ตัว20นิ้ว
อืม อ๋อเป็นขนาด20นิ้ว
20นิ้วแล้วก็2 3 5 50
แต่ว่ามีการดีไซน์ล้อใหม่เนาะ
20
ลายใหม่
ล้อเป็นล้อลายใหม่เลยดีกว่าต้องบอกล้อลายใหม่
ลายใหม่แต่ว่าสเปคเดิม ทีนี้ตรงนี้ที่ชาร์จมันใช่ไหมครับ ที่ชาร์จมันนี่มันเหมือนเดิมไหมให้ AC DC เป็นไงบ้างครับ
ก็ถ้าเป็นเรื่องของDC เนี่ยยังเป็น150วัตต์เหมือนเดิมนะ
อ๋อ
ส่วน AC นี่คือจุดที่เปลี่ยนแปลงจุดหนึ่งก็คือจากเดิมเนี่ยเป็นแค่11กิโลวัตต์ตอนนี้
อืม
เพิ่มเป็น22กิโลวัตต์
เฮ้ย ไม่ค่อยเจอนะเฮ้ยปกติ
แต่คราวนี้ไฟมันต้องใช้ไฟ3เฟสนะ
อ๋อก็คือเหมือนกับโรงงานอะระดับโรงงานถึงจะเข้า22กิโลวัตต์ใช่ไหม
ที่บ้านก็ติดได้แล้ว
เหรอแต่ว่าทำไม DC เขายังไม่มากเท่ามันยังเท่าเดิมอยู่คือ150กิโลวัตต์
คือถ้าเป็นตัวแรกเนี่ย150กิโลวัตต์ถือว่ามากแล้วนะ
อืม อืม
ตอนนี้150กิโลวัตต์เนี่ยถือเป็นเรื่องที่ ใกล้เคียงความเป็นจริงมากขึ้นเพราะว่าจะเป็นจุดชาร์จของปตท.หรือของหลายๆค่ายเนี่ยอัพตัวเองขึ้นมาเป็น150หมดแล้ว
อืม ครับ แล้วทีนี้ไอ้กำลังเรารู้แล้วว่าชาร์จได้เท่าไหร่ทีนี้อยากรู้ว่า มันวิ่งได้กี่กิโล
อ๋อ ตัวนี้วิ่งได้ไกลกว่าเดิมของเดิมเนี่ยวิ่งได้อยู่485กิโลเมตรในการชาร์จ1ครั้งนั่นเป็นเพราะว่าตัวของเดิมเนี่ยแบตเตอรี่เขาอยู่ที่
โอ้
71.4 ตัวใหม่ขยับแบตเตอรี่ขึ้นไปเป็น
อืม
73.1 ซึ่งทำให้ระยะทางที่เขาวิ่งทำได้เนี่ยเขาทำได้จนถึง570กิโลเมตรกับถ้าเป็นกรณีที่เป็นขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ย
โอ้ อืม
จะไปได้ถึง600เลย
โอ้โห ผมว่าน่าจะเป็นเพราะเขามีการบริหารจัดการพลังงานได้ดีขึ้น
ส่วนหนึ่ง ถูกต้อง
นะคือมีการซอฟต์แวร์พัฒนาซอฟต์แวร์ใหม่นู่นนี่
อืม
เอาล่ะไปดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าด้านข้างเป็นไงครับ ก็ยังมีความรู้สึกว่าเป็น bZ4X เหมือนเดิมนะ
เขายังคงจุดเด่นในเรื่องของตัวที่เป็นเรื่องของการที่เป็นเซ็นเซอร์เนี่ยตรงนี้ที่มือจับทั้ง 4 จุด
อ๋อ
ในขณะที่บางค่ายเนี่ยหรือว่าเราพูดถึงค่ายอื่นๆนะ
ครับ
ว่ายังมีเฉพาะข้างหน้าอย่างเดียวนี่เขาเป็น 4 จุดเลย
อ๋อ อืม
อืม
เออใช่ ปกติอาจจะมีคนขับด้วยรถผมมีคนขับข้างเดียว
อ่า ถูกต้องแล้ว
แล้วก็บางคันมีแค่คู่หน้า
ถ้าเป็นรถตัวสีดำเนี่ย
อืม
ตัวที่มันเป็นดำเงาเนี่ยมันยิ่ง
อืม
match กันไปใหญ่เลย
โอ้มาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าพี่หนึ่ง
ดูด้านท้ายนะครับ
มันเหมือนเดิมปะด้านท้าย
ถ้ามองผิวเผินเนี่ยพูดตรงๆเลยนะด้านท้ายเขาไม่มีการแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนที่เป็นเรื่องของ
อืม
ด้านใต้กันชนเนี่ยยังไม่เป็นดำเงานะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ขณะที่ด้านหน้ามันเป็นดำเงา
ใช่ใช่นี่ยังเป็นด้านอยู่แล้วเงาแค่ตรงนี้
อ่า ใช่แล้วก็ไฟก็ยังเป็นดีไซน์เดิมซึ่งเขาบอกว่า Full LED แต่ว่ามันก็อย่างที่บอกมันตัวนี้ด้านหลังเนี่ยมันเป็นแถบยาวใช่ไหม
อืม อ่า
ด้านหน้าเราไม่ได้พูดถึงว่ามันเป็นแถบยาวเหมือนกันด้วย
เออข้างหน้าก็มีแถบยาว
ใช่
มันเป็นการเพิ่มจากรุ่นที่แล้ว
ใช่มันจะมีแถบตรงกลางเพิ่มขึ้นมา
เปิดไฟฟ้ายังไงคะเนี่ยเตะเปิดเหรอ
ใช่เป็น kick sensor เอากุญแจมายัง
นี่ไงเขาเปิดเตะปุ๊บ
นะ
เอาเฮ้ยค้าง เอาไปเอาไป
<laughs> อ่า
ในหูคันนี้ได้ลำโพง JBL ด้วยแสดงว่าคันนี้คือตัวท็อปสุด AWD ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ใช่ลำโพงกี่จุดนะ
9 จุด
9จุด
อันนี้เป็นซับวูเฟอร์ด้วยด้านหลัง
อืม
โอ้ครับแล้วก็มีม่านบังแดดแต่ตรงเนี้ยท้ายเนี่ยมันดูแบบสปอร์ตนะคือมันเหมือนกับว่ามันเหมือนกับกว้างอะแต่จริงๆแล้วท้ายมันลาดจุได้เท่านี้เอง
มันเป็นแฟลตขึ้นมาลงมานิดนึงแต่ว่ายังไงก็ยังคงจุดดีของตัวภายในอยู่เรื่องของเบาะมันยังเป็นเบาะที่แบบพับเรียบ
เนาะ ใช่ใช่ ครับ อืม
จากด้านหลังไปจนถึง
เหรอความเรียบเลยเหรอ
เบาะแถวที่ 2ใช่ลองพับดูเลย
เอ้าโอ้ฝั่งเดียวก็พอละ
โอเคโอเค
เพราะฝั่งนี้ก็แยกเขาเลยนะ40 60
ถูกต้อง
อ่า เดี๋ยวขอลองนั่งหลังสักหน่อยดีกว่า ขอนั่งข้างในหน่อยครับ หู เฮ้ยเบาะนิ่มมากเลยอ่ะ
อืม
มีที่เท้าแขนด้วยมีแอร์ด้วย แล้วก็เขามีปรับลมปะตรงนี้
อืม ใช่มีปรับ
เป่าลมซ้ายขวาโอ้โหมีช่องเสียบเป็น USB Type C
ตัวนี้เป็นเรื่องของควบคุมเรื่องของลมที่ตัวเบาะ
แล้วก็ แล้วเขาบอกว่าอะไรนะหลังคาถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันจะมีคานเหล็กอยู่ตรงกลาง
ใช่แบ่งครึ่งเขาเรียกแบ่งครึ่ง
ทำให้แบ่งครึ่งแต่อันนี้เขาออกแล้วโอ้โหดูโปร่งขึ้นเยอะเลย
เป็นชิ้นเดียวเลยโปร่งขึ้น
จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ทำแบบเนี้ยผมว่าโอเคอยู่แล้วอ่ะ
ที่สำคัญคือพี่สังเกตดูว่าตรงนี้ของเดิมเป็นก้อนใหญ่ๆตอนนี้มันจะถูก
อืม
ปรับขึ้นให้สูงขึ้นไปอีก
อ๋อทำไมอ่ะ
เพื่อให้มันมีพื้นที่ในส่วนที่
อ๋ออย่างนี้เนาะ
เล็กรูมที่มันสะดวกขึ้นเนี่ย
แล้วก็คันนี้มันเป็นเขาเรียกว่า eTNGA แพลตฟอร์มแบตเตอรี่จะอยู่ด้านใต้หมดเนาะ
ด้านพื้น
ทำให้พื้นเนี่ยราบเรียบดูดิ ซึ่งก็โอเค เวลานั่งเนี่ย มันเหมือนกับเบาะมันสั้นนิดนึงนะแต่ว่า โดยรวมก็ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียดนั่งได้
ยังนั่งสบายหัวไม่ติดเนาะ
ยังนั่งสบายหัวไม่ติดใช่เลย เอาล่ะพาให้พี่หนึ่งพาไปดูด้านหน้ากันหน่อยครับเป็นไง
ครับมาต่อกันที่ด้านหน้าดีกว่าด้านหน้า โอ้
เป็นไงครับ
ที่เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยก็คือเข้ามานั่งปั๊บจะเห็นหน้าจอขนาด 14 นิ้วใหญ่
โอ้ ใหญ่มากเลยนะ เฮ้ย ไม่เคยเห็นโตโยต้าให้ขนาดนี้เลยอะพี่หนึ่ง
ใช่แล้วก็ตัวคอนโซลเองอะรู้สึกว่าถูกบีบขึ้นไปให้มันดูมันโปร่งขึ้น
เออ ใช่ เขาออกแบบคอนโซลใหม่ด้วยไหมเนี่ยดูมันแปลกๆอ๋อเปลี่ยนเลยเหรอ
เปลี่ยนเลยเขาเรียกเปลี่ยนเลยออกแบบมาเลยใช่แล้วก็ดูช่องแอร์ที่เป็นช่องแอร์ที่แบบดุบีบให้มัน แคบลงเพื่อให้พื้นที่ตรงส่วนที่เป็นขาเนี่ยวางขาเนี่ยกว้างขึ้น
เฮ้ยโคตรเก๋เลยแล้วก็ ambient light สีเขียวอะชัดมากเลยอะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเพิ่มตรงแถบที่เป็น ambient light เนี่ยถูกขยับขึ้นมันก็ทำให้ดีไซน์มันดูแบบทันสมัยขึ้น
เออ ดูดีเลย แล้วก็ตรงกลางอ่ะ อันนั้นคือ wireless charge สองอันเลยเหรอพี่หนึ่ง
ใช่ของเดิมมีอันเดียวตอนนี้เป็น2อันแล้วแล้วก็สามารถชาร์จได้15รุ่นนี้ถ้าเสียบชาร์จเป็น60ใช่ไหม
โอ้ เออ60อ๋อ ถ้าเสียบชาร์จ60แต่ว่าถ้า wireless charge เนี่ยแค่15เฮ้ย
อย่างน้อยๆก็คือว่ามันมีให้2ข้างแล้วจากเดิมที่มีข้างเดียวเนาะ
แล้วคันนี้เขาเข้าเกียร์ไงพี่หนึ่ง
นี่ไง
อ๋อนั่นเกียร์เหรอเนี่ย
ใช่
ผมนึกว่า iDrive โอ้โห แล้วเขามีปุ่มอะไรมั่ง
ก็มีตั้งแต่เดินหน้าถอยหลังเป็นเรื่องปกติแต่ว่าทุกครั้งที่จะเข้าตำแหน่ง N ก็กดปุ่มลงไปถ้า N นะ
อ๋อ ก็มีกล้องมองรอบคัน auto brake hold เนาะเฮ้ยมีปุ่ม X mode ด้วยปะ X mode ปะ นั่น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 ด้านซ้ายนี่นี่
นี่ใช่ไหม
ฮะ X mode
อันนี้เขา ได้มาจากซูบารุนะ
นี่เอา
มีการตกลงกันกับซูบารุที่จะทำรถร่วมกันเพราะฉะนั้นแน่นอนล่ะมันจะมีตัวโหมด
อ่า
X ได้มาสำหรับในตัวที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อ
เรื่องหนึ่งพวงมาลัยเขามีการปรับใหม่ด้วยเนี่ยให้มีเล็กลงไหม
อันนี้เล็กกว่าเดิมเยอะและแถมมี paddle shift ด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วไอ้
อ๋อ
paddle shift เนี่ยตรงนี้ มันต่างกับการที่เป็น paddle shift แบบเครื่องยนต์นะอันนี้เป็นไฟฟ้านี่คือเป็นการบวกลบของการ regen
แล้วก็เห็นเขาว่าเขามีการออกแบบไอ้มาตรวัดตรงกลางอ่ะให้ดูง่ายขึ้น
ถ้าพูดถึงดีไซน์ตรงนี้เขาจากเดิมที่มันจะมีแผงกั้นตอนนี้มันเปิดโล่งแล้วก็ไปวางอยู่ตรงนั้นข้างด้านหน้าเลยก็
อืม
แทนที่จะใช้วิธีการสะท้อนขึ้นเข้าหากระจกใช่ไหมก็เป็นการวางมาตรวัดให้ไกลออกไปหน่อยหนึ่งแล้วก็เปิดโล่งทำให้เราไม่ต้องรู้สึกว่ามันถูกบดบังโดยพวงมาลัยที่มีขนาดเล็กลง
คล้ายๆกับพวก เปอร์โยไหม ที่พวงมาลัยเล็กๆแล้วก็มาตรวัดจะอยู่เยื้องๆหน่อย
ตำแหน่งของพวงมาลัยลักษณะของพวงมาลัยเนี่ยยังเป็นทรงกลมอยู่นะทำให้รู้สึกว่าเป็นสปอร์ตมากขึ้น
แล้วก็มีคันนี้ให้ JBL มาเป็น tweeter ตรงเสา A ด้วยแล้วก็เบาะไฟฟ้าอะไรแปดทิศทางทั้งซ้ายทั้งขวาเลยใช่ไหม
ของเดิมไม่มีนะ
ของเดิมไม่มีเหรอ
ใช่ของใหม่มีเบาะไฟฟ้ามาให้ทั้งซ้ายขวาเลย
โอ้โห สุดยอดสุดยอดเอาล่ะพี่หนึ่งงั้นไปสรุปข้างนอกกันหน่อยดีกว่าว่ามันแตกต่างจากตัวที่แล้วยังไงแล้วก็ราคาเป็นยังไงน่าใช้ไหมไปหนึ่ง
ไปครับ
อ่า โอ้ สรุปแล้วก็น่าสนใจมากนะ ขนาดตัวเนี่ยถือว่าเป็นระดับไหนครับ
ก็เป็น D segment เขาบอกเป็น
ถ้า
D segment นะ
เขาบอกว่าอะไรนะ มีสัดส่วนที่คล้ายกับ เอาง่ายๆเท่ากับ CRV เนาะ
คือใหญ่กว่า Corolla Cross Sizing มันจะเท่ากับ CRV ซึ่งเป็น D segment เลย
ใน segment เลยก็คันนี้ไม่เล็กนะคุณผู้ชมใหญ่ใช้ได้เลยอ่ะสรุปให้ผู้ชมฟังดีกว่าก็คันนี้ bZ4X เนี่ยเขามีด้วยกัน 2 รุ่นนะมีรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าอย่างเดียว กับขับเคลื่อน4ล้อขับเคลื่อนล้อหน้าอย่างเดียวเนี่ยวิ่งได้ถึง
600 กิโลเมตรในการชาร์จหนึ่งครั้ง
600กิโลเลย แล้วก็ราคานะในรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยเขาประเมินประมาณการไว้ที่1.5 ล้าน XX นะครับยังณวันนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ราคาที่แท้จริง ราคาแท้จริงเนี่ยทางนี้โตโยต้าบอกว่าจะบอกอีกทีประมาณปลายเดือนตุลา นะประมาณปลายเดือนตุลานะครับก็
อีกรุ่นหนึ่ง
ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็คือขับเคลื่อน 4ล้อเนี่ยวิ่งได้
ครับสิ
570 กิโลเมตร NEDC ราคาอยู่ที่
1 ล้านกับ6 แสนเขาเรียก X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 
XXR
ซึ่งแน่นอนตอนนี้ยังไม่ทันได้ซื้อเลยนะลดไปแล้ว200,000
อ้าวลดยังไงครับ
อ๋อเนี่ยราคาเดิม1.8 ล้านตอนนี้1.6 ล้าน
อ๋อราคาเดิมในรุ่นที่เคยมาขาย1.8 ล้าน
แต่ถ้าจองตอนนี้
เออ
2,000 คนแรก
อืม
ลดไปอีก 20,000
อ๋อแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษด้วยเฉพาะ 2,000 คนแรกณวันนี้เนี่ยเราเอาไป1,300แล้วนะ วันที่เราถ่ายทำอยู่นะครับ ก็เหลืออีกไม่นาน ก็ยังไงแจ้งความจำนงมาจองกันได้รุ่นนี้จะได้นอกจากระยะทางสำหรับตัวท็อปนะก็คือเรื่องของกำลังเนาะมีกำลังมากกว่า
กำลังมากกว่าเดิมโดยที่อัตราเร่งเนี่ย0 ถึง 100อยู่ที่5วิ
5 วิเหรอ
ขณะที่ตัวขับเคลื่อนล้อหน้าอย่างเดียวเนี่ย7วิ
โอ้โห จริงๆก็ดูแล้วไม่ต่างกันเยอะนะ แต่ว่า5 วินี่มันโหดมากเลยนะ
ต่างกันตั้ง2วินะ
ไม่คือมองแล้วเหมือนไม่ต่างกันเยอะแต่2 วินี่ก็ใช้ได้แล้วอัตราเร่ง แล้วก็ body ใหญ่ขนาดเนี้ย5 วิเนี่ยใช่เหรอสุดยอด อาจจะเป็นเพราะขับเคลื่อน4ล้อ
ในส่วนที่เป็นเรื่องของตัว
ครับ
wall charge เขาบอกว่าจะมี wall charge ให้ด้วยเนาะ
อ๋อแถม wall charge ให้ด้วย
ใช
แถมบ้างหรือว่าต้องซื้อ
่ เขาบอกแถมนะ
แถมเหรอ ยังไงก็ลองมาดูวันจริงอีกทีตอนที่เขาประกาศราคาอย่างเป็นทางการเนอะว่าเขาจะแถมอะไรให้แต่ว่าวันนี้แหละ แน่นอนแล้วได้ส่วนลด 20,000 สำหรับผู้ที่จอง 2,000 คันแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับของ Autoinfo Online นะ
ครับ
ที่ มาให้ชม bZ4X ในครั้งนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมีรุ่นเดียวสีเดียว อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสีนิดนึง มีกี่สีนะจำได้ไหมครับ
มีทั้งหมด4สี
สีสีอะไรไหมครับ
ใช่ ก็จะมีสีที่ต้องบอกว่าน่าสนใจก็คือตัวนี้สีเทาเทามาเสร็จเรียบร้อยก็จะมีสีแดงแล้วก็ขาว
สีเทา สีแดง สีเทา สีแดง สีดำมีไหม
สีดำอ่ะ เป็นสีที่สีไง
อ๋อ สีที่สี่
แต่สีดำพิเศษนิดนึงสีดำอ่ะมันดำจนหมดแล้วใช่ไหมข้างในก็เลยเป็นสีเทา
ยังไงครับ อ๋อ
ขณะที่ตัวอื่นเป็นสีดำ
เป็นสีดำ ซึ่งสไตล์ผมมันต้องดำหมดแหละ แต่จริงๆดำเราเลือกข้างในดำได้ไหม ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ดำหมด
ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> โอเคครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของ Autoinfo Online กับ bz4x ถ้าเพื่อนๆ ชอบเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Auto Info ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะถ้าเกิดเราได้ไปรีวิว ได้ไปทดลองขับนะเราจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกทีว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ